นะคะอยู่ข้างในอันนี้เป็นทีมเขา ทีมเสื้อนี้เลย โนวอแต่ว่า สยามก็อีกที่หนึ่งนะคะ เด็กวัยรุ่นเยอะๆบ้านเราคนเยอะนะทุกที่เลย ดูฝั่งนั้นนะฝั่งพารากอนนะ คนจะแน่นมากเลย เห็นไหมเห็นไหม สนุกนะ นะที่วัยรุ่นมาเล่นกัน
อันนี้ไม่มีที่เติมน้ำอ่ะ
มาดูฝั่งนี้ อันนี้ที่สยามนะคะ แล้วดูคนฝั่งนี้ คนสวยต้องโดนยิง <laughs> เด็กวัยรุ่นเลย อันนี้เรามาอยู่ท่ามกลางนี่เลยนะน้ำคนเยอะมาก เอ้ยคนสวยๆอย่าไปอยู่ใกล้เรา จะโดนเราจะโดนเลย อ้าว และน้ำเป็นน้ำแข็งด้วยนะอะไรน้ำแข็ง ตายแล้วยืนตรงนี้ไปไหนไม่ได้แล้ว ชุ่มฉ่ำ ทั้งรถทั้งคน แน่นไปหมด เฮ้ย เกือบลื่นนะลื่นนะ อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะ เข้าไปข้างในคนจะเยอะนะคะ อันนี้อยู่แค่รอบนอกนะ พอรอบนอกเนี่ย ตรงนี้เป็นสยามฝั่งนู้นเป็นพารากอนนะคะ สนุกมากทั้งคนในทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติคนจีนก็เยอะ มาเล่น น้ำบ้านเรา ตรงนี้ที่สยามนะคะ ฝั่งพารากอนก็มีนะ แต่ป้าไม่ได้ข้ามไปนะคะ
วิธีใช้นะคะสำหรับ L'Oreal Paris Skin Saver Skin Dragon เซตที่จะมีที่นี่ก็คือเขย่าค่ะเขย่า เขย่าตัวเอง นะคะหลังจากนั้นค่ะก็เว้นระยะห่างจากใบหน้าเนี่ยสักประมาณ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ แจกของ อ่ะ เออ เออ เออเอาเด็สองคน สองคนกับห้าคนอ่ะ ช่วยเด็กอ่ะ ปกติก็จะมีน้ำฟรีนะคะ ปีนี้ทำไมไม่มีหนน้ำปีที่แล้วยังมีน้ำฟรีนะคะ แต่มันจะเป็นจุดอ่ะ มันต้องมีอ่ะ ตอนนี้ยังไม่เห็นถังเลย ปกติจะเป็นถังตลอดอ๋อมีค่ะ น่าจะมี ถ้าไม่มีคือไม่สนุกนะคะ เด็กๆมาเล่นกันที่นี่เยอะเลย ปีนี้คนเยอะกว่าปีที่แล้วค่ะ บ้านเราคนเยอะมากเลย ทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะคนเยอะมากเลย ทุกจุดนะ ทุกจุด ไม่ใช่เฉพาะสีลมนะ สยามก็เยอะ เอ้ย เดี๋ยวเราไปกินเตี๋ยวก่อน มุมถ่ายรูปอะมุมถ่ายรูปสวยๆ ได้กินเตี๋ยวแก่แล้วไม่อร่อยเลย
อะไรไปไหน
เขารออะไร น้ำหมดเลยน้ำเล่นจนหมด เด็กๆสนุกเลยนะคะ เดี๋ยวนี้มันมีปืนด้านหลังด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ที่กำบัง ไม่มีอันนี้ที่กำบังนะเป็นที่กำบัง ไปอยู่ตรงนี้ เราจะออกไปได้ไหมเนี่ย ปีนี้รู้สึกว่าสงกรานต์จะยาวนะถึงวันที่15เพราะเล่นกันมาก่อนแล้ว11บางที่ก็10 โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนใหญ่ อ้าวออกไม่ได้เหรอ ตายแล้วยิงโดนหน้า แล้วก่อนเดี๋ยวก่อน ออกไม่ได้อ่ะ ออกไหนเดีย ออกไม่ได้อ่ะต้องไปฝั่งนู้นเลย โอ้ย เออ อืมเออเอามันเลยไปแล้วไปแล้วไปไหนเนี่ย ปีนี้เยอะนะ ปีที่แล้วยังน้อยกว่านี้นะเป็นวัยรุ่นแต่ปีนี้แน่นแน่นคนมากันทุก เยอะมาก ทุกจุดเลยนะคะ ดูป๋า ชอบเลยยิงเขาแล้วชอบใจ คนเยอะมากสยาม คนเยอะข้างในข้างนอกเลยเราต้องออกแล้วล่ะไม่ไหว หนุ่มก็มาหลบอยู่ตรงนี้อะแล้วก็ยิงสาวๆ ชาติจะไม่รู้ไงว่าถ้าซื้อปืนแล้วเนี่ยถ้าซื้อเขาอ่ะเติมน้ำฟรีแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าที่หาน้ำได้อะฟรี บางคนซื้อมาแล้วใช้หมดแล้วก็หาน้ำเติมน้ำฟรีเขาไม่รู้ไง แต่ของเราอ่ะจะรู้ แต่ละคนมาซื้อปืนไปแล้วอ่ะใช้ได้ครั้งเดียวนะหาน้ำไม่เจอ